เป็นปลาตัวเล็กนะคะ พอดีซื้อมา 1 โลพอดี 1 โลก็ 60 บาท ก็ได้ประมาณ 8 ตัว ตัวเล็กนะ แต่เราก็เอามาชุบเกลือชมพูนะคะ ชุบเกลือชมพูบางๆ คือเราไม่สามารถไปกินเค็มอะไรได้นะ เราก็ต้องกินอะไรที่มันอ่อนๆ ถนอมไตเอาไว้ อันนี้ลงกระทะที่สองนะ ใช้น้ำมันถั่วเหลืองทอด เป็นปลาทอดมันไซส์ตัวเล็กๆนะ ก็ซื้อมาโลหนึ่งก็ 60 บาท แต่ก็แบ่งทอดไว้เหลืออีกสามตัวนะ ทอดด้วยน้ำมันถั่วเหลือง